มันจะเป็นการกระทำเชิงบวก หดมันเป็นการกระทำเชิงลบ แล้วก็อันนี้ก็คือ อะไรนะกางขึ้นกับหุบลงอ่ะ อันนี้ยืดซ้าย อันนี้ยืดขวา อาจารย์รู้ได้ยังไงอ่ะว่ามันมีท่าทั้งหมด3ท่า รู้ยังไง เหมือน IR เลย อาจารย์รู้ได้ยังไงว่ามันทำได้แค่3ท่า เท่ากับ ถูกไหม ซึ่งเราทำเป็นแล้วใน IR อาจารย์สอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นครูเฉลยมาเลยว่ามันจะทำได้ทั้งหมด3ท่า แต่รามาน่ะ เราไม่ได้แค่รู้ว่ามันมี3ท่า เราต้องรู้ movement มันเลยว่า ทำให้เสร็จจบท่าเนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง ให้มันจบท่า ก็คือ ถ้า stretching ก็ต้องมียืดกับหด คือก็ต้อง detail ให้มันมีสอง position น่ะ จากเดิมที่อาจารย์รู้อยู่แล้วว่ามันทำได้3ท่า จากการคิด3 1 -6 เห็นแล้วมี3ท่า แต่จะต้องวาดเอาท่าเนี่ย มาลองทำแบบจริงจัง ในอินฟราเรดหนูจะเขียนแค่นี้ ถ้าอาจารย์ให้คำนวณท่า หนูจะตอบแค่ไอ้ช่องกลางที่ครูเลเซอร์ นี่คือท่าทางในการสั่นที่เป็นไปได้ของน้ำทั้ง3ท่า รามานเขาให้เราแสดงรายละเอียดว่าทำท่าให้ดูสิ ถ้ายืดแล้วมันไปจบยังไง ถ้าหดแล้วมันมาจบยังไง ทำไมต้องทำ อันนี้ตั้งใจฟังนะ ทำไมต้องทำ เพราะเขาอยากเห็น ความสามารถในการถูกเหนี่ยวนำตอนจบแต่ละท่าว่า มันไปจบที่ความสามารถเดียวกันหรือเปล่า ถ้าความสามารถในการถูกเหนี่ยวนำตอนดึงกับตอนหดมันไม่เหมือนกัน เราจะเรียกมันว่า เกิดการเปลี่ยนแปลง polarizability ในระหว่างการสั่นทันที และ active เลย active เลย เพราะฉะนั้นหนูจะวาดทรงรีเบี้ยวบูดอะไรครูไม่สนใจหรอก แต่ครูดู effect positive negative ว่าเรามโนได้ไหม หนูวาดวงรี เบี้ยวกว่าเพื่อน ใหญ่กว่าเพื่อน เล็กกว่าเพื่อน ขนาดไม่มีผล เขาไม่ได้สนใจ เขาดู เอฟเฟกต์ อาจารย์รู้ได้ยังไงว่ามันรูปร่างเป็นแบบนั้นอะ รูปแรกเลยอะเหมือนหนอนเลย ครู เหมือนหนอนไหม หิวเลย <laughs> รู้จักไหมหนอนไหมอะเหลืองๆอะ กินบ่อย อ่ะ เนี่ยเหมือนหนอนเนี่ย ให้ล่างไปก่อน กะกะเอา น้ำเมื่อกี้อาจารย์สอนเหมือนเมนทอสใช่ไหม เพื่อให้ดูเป็นมิติในหนังสือเล่มนี้เขาแสดงความเป็นแสงเงานิดนึง เลยออกมาเหมือนหนอน อันนี้ขีดขีดคืออะไรอาจารย์ ไม่มีความหมายอะไร เขาอยากจะบอกว่ามันกลม จริงๆเขาจะอาจจะแรงเงาดีกว่า อาจจะใช้ปากกาแรงเงาให้มันดูเป็นมิติ ไม่เขียนเลยก็ได้ ครูรู้เรื่อง ก็รู้ว่ามันเป็นรูปทรง ไม่ใช่สองมิติ มันเป็นสามมิติ อ่ะ เริ่ม เลิก ไม่ใช่เลิก เริ่ม ยืด ยืด จับมันยืดออกมา ความสามารถมันเล็กลง เพราะอะไร ครูอธิบายไว้ข้างนี้ แต่อยากสอนสด อยากสด อ่ะ เราดึงมันยืดออกมา พันธะมันยาวขึ้น ความแข็งแรง พันธะมันยาวขึ้น มันจะเหนี่ยวนำง่ายขึ้นไหม ความแข็งแรงมันลดลงอ่ะ มันเหนี่ยวนำง่ายขึ้น ข้างนี้ด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่สามารถที่จะวาด ellipsoid size เท่าเดิม แกน ellipsoid มันน่าจะเล็กลงทั้งสองแกน ทั้งโพทั้งเอก เอาเราก็เลยแสดงผลด้วยลูกเล็กลงกว่าลูกนี้ เพราะเราตั้งจากลูกนี้ ลูกนี้มันจะเล็กลง เพราะมันเหนี่ยวนำง่ายขึ้น มันเหนี่ยวนำง่ายขึ้น เหนี่ยวง่ายขึ้น มันจะเลยลูกเล็กลง ต่อไปข้างนี้เราดันมันเข้ามาใกล้กัน electron density จะสูงขึ้น มันเหมือนมันแพ็คตัวกันตรงนี้ใช่ไหม มีความแข็งแรงประมาณหนึ่ง คุณจะไปเหนี่ยวนำเขา มันจะยากขึ้น การจะเสนอว่ายากขึ้น เราก็ต้องขยายให้มันอยู่ห่างจาก electrical center ขึ้นมา เอาแกนกว้างขึ้น แค่นั้นแหละ จะสรุปแล้วนะว่า active ไม่ active ให้ดูรูปซ้ายขวาต้องไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนในแง่ของอะไร ได้สามคำ ขนาด ก็ได้ หรือทิศทาง รูปร่างเลยก็ได้ กลมๆกับรีๆ อุ้ยอุ้ยไม่ใช่รูปร่าง รูปร่าง อันนี้อาจารย์กำลังจะพูดธีมหนึ่งคือขนาด อย่างเงี้ย มันรูปเหมือนเดิมนะ มันรูปร่างเดิมนั่นแหละ มันหดลง ขนาดเปลี่ยน อันนี้ขนาดเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเข้ากฎ active มันอยู่สไลด์ถัดไปไม่ได้เขียนไว้ตรงนี้ active เขียนไว้แล้ว active ต่อไปรูปที่2เราเขียน bending เอาไว้ใช่ไหม เราก็มาจินตนาการว่าดูอันนี้ก่อน มันตั้งต้นจากอะไรอะ ลีลี แล้วเราจะกางมันออก มันจะมีหน้าตาที่กระเดียดไปทางเส้นตรง linear จากเดิมที่มันเป็นมุมงอ พอเราไปกางเขาขึ้น เขาบอกว่ามันจะเสมือนแบบยืดออก มันเหมือนคล้ายๆ linear มากขึ้น ellipsoid ของ linear มันจะรีกว่า ellipsoid ของโมเลกุลที่ งองอ เพราะว่ามันมีความสามารถในการถูกเหนี่ยวนำ ในทิศหนึ่งที่สูงกว่าอีกทิศหนึ่ง สูงพิเศษอ่ะ ก็คือ นิสิต ความสามารถในการถูกเหนี่ยวนำ ถ้าสมมุติว่ามันยืดอ่ะ แนวนี้มันจะเก่งมากเลยใช่ไหม เพราะว่ามันลูดไปตามแนวพันธะ linear มันก็ลูดไปลูดมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแนวนี้มันจะสั้นเป็นพิเศษ ครูเลยวาดให้มันสั้นกว่าเดิม แต่มันก็จะสูญเสียอีกด้านหนึ่งไป เขาก็เลยสรุปว่างั้นอะไรก็ได้ที่มันแคบลงแต่มันยาวขึ้น ทีนี้ อ่ะ โอเค เราได้รูปประมาณนึงแล้ว แต่ไม่ใช่รูปเก่าอ่ะ ไม่ใช่รูปเดิมแน่ๆ ถูกไหม เราไปทำอีกท่าหนึ่งคืองอ เบนมันลง พับมันลง คราวนี้ เอ๊ะ ทำไมมันไม่มา พับมันลง เขาบอกว่ามันเหมือนกับ เข้ามาอยู่ใกล้กันจนเหมือนเป็นไดอะตอมิกอ่ะ เหมือนเป็นพวกโมเลกุลที่ไม่ได้มี3อะตอมอ่ะ มันเห็นหรือเปล่า มันเหมือนมากระจุกตัวแบบเนี้ย เหมือนไดอะตอมอ่ะ เหมือนอะตอมที่มีคู่เดียวอ่ะ เชอรี่ ไม่ใช่เชอรี่ เชอรี่มันก็มัน เหมือนลูกเชอรี่ที่มี2ลูกอ่ะ มันเข้ามาใกล้กันอ่ะ แล้วมองไกลๆอ่ะ มันเหมือนกับไดอะตอมไหม เชื่อเขาเถอะ เขาบอกว่ามันประพฤติตัวเหมือนพวกไดอะตอมิก เหมือนไม่ได้มี3อะตอมอ่ะ อีกออกซิเจนถอยหลังไปไกลแล้วเหมือนหมดไร้ค่า ไร้ค่าเหมือนไม่ค่อยเห็นออกซิเจน เห็นแต่โมเลกุล มันกระจุกตัวเหมือนไดอะตอมิกโมเลกุล ทำให้มันแป้นขึ้น มันดูแป้นกว่าเดิม ellipsoid มันดูแป้นกว่าเดิม เนี่ยมันดูแป้นกว่าเดิม เพราะว่ามันกระจุกตัวไง มันเลยบอกกันไม่ชัดเจนว่าใครเก่งกว่าใครแนวไหน มันดูกระจุกกระจุกกันอยู่ตรงเนี้ย มันก็เลยมองว่าแกนเอกแกนโทมันเก่งพอๆกันอะเข้าใจไหมมันมากระจุกตัว มันเลยดูแป้นๆกลมๆมากกว่าเดิม มันไม่มีความโดดเด่นว่า เฮ้ยมาทางนี้ง่ายอย่างเงี้ย อย่างคนเนี้ยเขาบอกมาทางนี้มาทางนี้ นี่แนวนี้ง่าย มันก็เลยสั้นลงมาแคบเลย เห็นปะเพราะมันดูโดดเด่น แต่พอมันเป็น diatomic อ่ะ มันกระจุกกระจุกอย่างเงี้ย มันคล้ายๆเหมือนมีสองอะตอม พอมันมีสองอะตอมปุ๊บเนี่ย มันเหมือนมันไม่โดดเด่นไปทางใดทางหนึ่งอ่ะ มันก็เลยค่อนข้างกลมกว่า ความสามารถมันดูคล้ายๆกันไปทั้งแกนเอกแกนโทมันก็ดูคล้ายๆ มันก็เลยวาดระยะเท่ากัน ระยะใกล้กัน สรุปมันเป็นคนละ concept กับที่อาจารย์พูดข้างนี้ ใช่ไหม แปลว่ารูปนี้กับรูปนี้ รูปร่างไม่เหมือนกันแน่ๆ เพราะอาจารย์ใช้คนละ concept อาจารย์กำลังจะเปลี่ยน polarizability ระหว่างการสั่นนะ อาจารย์งอกลาง งอกลาง ไม่รักษาความ polarizability ระหว่างงอกลาง งอกลางเนี่ย เพราะฉะนั้นท่าที่เต้นท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ active ในรามาน แย่เข้าใจไหม เน้นมาก ต่อไป stretching แบบไม่สมมาตร มันก็จะเอื้อให้ด้านที่ยืดอ่ะแคบ ไอ้ด้านแคบๆเนี่ย มันเหมือนมันจะชอบฝั่งนี้ มันดูเหมาะที่จะดูแคบ มันก็เลยเอียงมาทางนี้ มันโน้มไปทางนี้มากกว่าความสามารถ กับยืดข้างนี้ความสามารถมันโน้มไปข้างนี้มากกว่าที่จะง่าย อย่างเงี้ย เขาบอกว่า เนื่องจากยืดซ้ายยืดขวา มันแรงมันเหมือนกันนะรูปมันแค่สลับด้าน เพราะฉะนั้นเราไม่ถือว่าเปลี่ยนรูปร่าง เราไม่ถือว่าเปลี่ยนขนาด เราวัดกันที่ขนาดไม่ได้ วัดที่รูปร่างก็ไม่ได้ แต่เหมือนมันน่าจะมีการเบี้ยวไปคนละทางอ่ะ เพราะเรายืดไปคนละข้าง มันจะเปลี่ยนแค่ทิศทาง แต่กระนั้นถึงกระนั้น เราก็ถือว่าเราเปลี่ยนแล้ว active ดังนั้นน้องน้ำ active มาก และเราเคยเรียนรามานไปแล้ว เอ้ย เราเคยเรียน IR ไปแล้ว IR น้ำ active ไหม น้ำไปทุกที่ ดีทุกที่ รามาน เราบอกว่า สารที่ เป็นน้ำ อาจารย์บอกว่าอะไรนะเดี๋ยว น้ำใน IR เขาไม่ชอบ เพราะว่ามันไปเกิดพันธะไฮโดรเจนกับเขาแล้วไปรบกวน peak ชาวบ้านบอดหมดเลย แถมไปเกิด peak over ไปครอบ peak ชาวบ้านเขาหมดเลยเพราะมันเป็น hydrogen bond ถูกปะ แล้วน้ำก็ active ดีเหลือเกินอยากจะขึ้นทุกท่า สำหรับ IR เขาไม่ชอบอ้าวแล้วรามานทำไมเขาบอกไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไร ถึงแม้จะขึ้นทุกอันแต่ธรรมชาติของ peak รามานมัน sharp มันไม่มีทางทับเขาถ้ามันขึ้นมันอยู่ของมันคนเดียวแต่มันจะไม่รบกวน peak คนอื่น มันก็จะอยู่ที่ของมัน เพราะฉะนั้นน้ำเป็น solvent ในรามานได้นะจ๊ะ น้ำเนี่ยดีถึงขั้นเป็น solvent ให้รามานได้ถ้าสารที่เป็นพวก bio อ่ะคนที่ทำ bio ยาสังเคราะห์ยาที่ละลายน้ำได้อ่ะ แล้วยามันมาเป็นรูป solution อ่ะเขาไปทำรามานได้นะ ส่องรามานได้เขาไม่กลัวหรอกน้ำอ่ะขึ้นมันก็ขึ้นที่ของมันอ่ะมันก็ไม่ไปยุ่งกับคนอื่น อีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้มีอิทธิพลของ hydrogen bond หรืออะไรที่จะมาครอบ ความสามารถในการถูก polarize อะไรที่เขามองภาพรวมทั้งโมเลกุลน่ะ เขามองภาพรวมทั้งโมเลกุลเพราะฉะนั้นกับอีกแค่โดนคนดึงขานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เอฟเฟกอะไรมากนะคะ ดังนั้นมันไม่ค่อยรบกวน ถึงแม้มันจะขึ้น3อันเหมือนกันนะแต่ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เฉลยมันอยู่อีกหน้าหนึ่งช่างมันอันนี้ไม่มีอะไรซ้ำกัน อีกตัวอย่างหนึ่งอาจารย์ยกตัวอย่างคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสมมาตร แล้วเดี๋ยวเรารอดูว่าที่พูดไปต้นคาบมันสมมาตร มันต้องเลือก มันมีสมมาตร I อ่ะ มันมี center of symmetry เราจะ เขียนอะไรวะเนี่ย ใช้กฎ mutual อุ้ย mutual exclusion กับเขาได้ และเดี๋ยวเราจะได้เห็นจากการแสดงวิธีทำ เริ่มจากท่าแรก stretching อันนี้เราจะดูออกแล้ว คนที่ดูเป็นจะรู้แล้วว่าอาจารย์ทำไมวาดเล็กลง ด้านซ้าย ด้านขวาใหญ่ขึ้น เพราะว่าด้านซ้ายอาจารย์ไปยืดเขา ออกมาทำให้เขา ถูก polarize ง่าย เพราะฉะนั้น ความสามารถเขาสูงขึ้น ellipsoid จะเล็กลง เขียนทวนไว้ตรงนี้ก็ได้ มันจะมีคนฟังไม่ทัน ถ้าแอลฟาสูง แกน สั้น ทำไมแอลฟาสูง พันธะมันยาวขึ้น มันอ่อนแอลง มัน move ง่ายกว่า เราไปกวนง่ายกว่า ความแข็งแรงของพันธะมันลดลง แอลฟาสูงขึ้น ถ้าเราหดเข้ามาเขาแข็งแรงขึ้น มันก็จะ vice versa ในทางกลับกัน in opposite ทุกอย่างก็พูดกลับกันหมดเลย อ่ะ ปึ๊ด ได้ลูกใหญ่ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม เล็กไปใหญ่ เปลี่ยนไหม เปลี่ยน เปลี่ยนขนาด active active อีกอันนึง มันมาแล้ว มันมาแล้ว ลูกเหมือนกันเลย ซ้ายขวา ทำไมมันถึงตกคะ อ๋อ ฉันก็โง่นะ ฉันก็โง่ว่าฉันใช้คาเมล่าอยู่ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ที่เป็นต่อตรงอ่ะ อุ๊ย ทำไมมันตกจอ เข้าใจว่าฉากเหมือนแบบไอ้ฉากมันไม่รับกับจอข้างบนอ่ะ ลืมไปว่าอยู่ข้างล่าง อ่ะ ลูกมันเท่ากัน เราดึงยืดซ้าย ยืดขวา ยังไงซะ การยืดอ่ะ มันก็ต้องมีคนเจ็บ ก็คือต้องมีคนที่โดนยืดให้ยาวขึ้นอ่ะ สุดท้ายมันก็จะมีความ เดี๋ยวนะ ไม่สิ มันมีคนยืด มีคนหด อันเนี้ยครูก็ลอกหนังสือมานะ ลูกมันใหญ่ขึ้น ลูกมันจะใหญ่ขึ้น ยืด เหนี่ยวนำง่าย แต่อีกคนนึงมันหดมา สรุปเขาก็ยังว่าลูกมันใหญ่อยู่ดี ทั้งๆที่มันมีทั้งสองความเป็นไปได้นะ มันอาจจะเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นก็ได้ เพราะข้างหนึ่งหดใช่ไหม อีกข้างหนึ่งยืด แต่สุดท้ายเขาสรุปว่ามันใหญ่ขึ้น แต่ไม่ว่าจะยืดซ้ายหรือยืดขวา มันจะเหมือนกัน ถูกไหม ดังนั้นยังไงซะ เธอเสร็จละ เธอได้ ellipsoid ข้างนี้กับข้างนี้เหมือนกัน เธอไม่ active ถึงแม้เธอจะ change มาได้ แต่การ change ในสองทิศทางมันได้ลูกเดียวกัน แบบนี้เขาไม่เรียกว่าเปลี่ยนแปลง polarizability นะ เพราะว่าไอ้คำว่าเปลี่ยนแปลงของเขาอะไม่ได้เปลี่ยนจากตอนเริ่มต้น เขาหมายถึงว่า during การระหว่างการสั่นสั่นโจกจักโจกจักอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ เขาไม่ได้ดูตอนเริ่มจุดเริ่มต้น เขาดูตอนที่ปุ๊บปับอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ เขาไม่ได้ดูตอนสตาร์ท เขาไม่ได้สนใจว่าเปลี่ยน ทุกคนต้องเปลี่ยนจากตอนสตาร์ทอยู่แล้ว ไม่งั้นจะเรียกเต้นไหม เพราะแบบซ้ายขวาอย่างเงี้ย ตอนเริ่มต้นเขาไม่นับ นับว่าเปลี่ยนไปแล้ว เต้นซ้ายแล้วก็เต้นขวาเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จบค่ะ ไม่ active ท่านี้งอขึ้น งอลง มันก็ น่าจะคล้ายกันอะนะคะมีความตันตันเหมือนมากขึ้นนะคะ ทั้งคู่ สุดท้ายไม่ active เหมือนเดิม ไม่ active แล้วจริงไหมพิสูจน์มาว่าทำไม CO2 มาขึ้นแค่อันเดียวเนี่ย กลับไปดู IR ซิ อินฟราเรดบทที่แล้ว เราเคยทำ CO2 ไปแล้ว โหมดไหน Active บอกอาจารย์มา โหมดไหน Active บอกมาโหมดไหน ไอ้นี่ต้องเป็นโหมดที่หายไปแน่ๆเลยในอันนั้นน่ะ ใน IR ใช่ไหม หนูไม่รู้ว่าเรียนไปตั้งแต่ชาติไหน หนูนึกไม่ออกเลย CO2 ใน IR อาจารย์สอนไปแล้วในแบบฝึกหัดอะแบบฝึกหัดตอนที่ทำแบบฝึกหัดงองอยืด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 งองอเลยนะแล้วครูสรุปว่าใคร active ใคร ไปผิดวิชาเลยเดี๋ยวนะ
Active ในรามา
Active กี่โหมดจ๊ะ Active โหมดนี้จ๊ะ อาจารย์ถาม Active
Active ของอะไร
คาร์บอนไดออกไซด์
ไม่ใช่ของรามาหรือ IR
ถาม IR
แล้ว
IR Active โหมดนี้ไปแล้วไง
มันเขียนว่าที่ active
หนูอ่านดีๆ Active ทั้ง3โหมดมันคือคนนี้ มันคือตัวอย่างอื่นๆ
ไม่อาจารย์ถามว่าคาร์บอนไดออกไซด์อันโหมดไหน active ใน IR
แล้วโหมดไหน Active ใน IR
ก็ที่ไม่ใช่ที่อาจารย์
อ๋อ ครูภาษาไทยครูเลอะเลือน ขอโทษ เอาใหม่ ครูถามอะไรเมื่อกี้
คุณถามว่าอันไหน active ใน
ตัวไหน Active ใน IR แล้วหนูตอบอันไหน
อันอื่นที่ไม่ใช่
ให้พูดเป็นชื่อ Stretching Bending อะไรอะบอกมา
Stretching
Stretching แบบ Asymmetric กับ Bending Active Active ใน IR เพราะฉะนั้น 2 คนนี้จะไม่ไปขึ้นในบ้านนั้น คนที่จะมีสิทธิ์ไปคือคนชมพูที่ครูวง เพราะมันยังไม่ Active นั่นคือ Symmetric Stretching แล้วดูซิมันไปจริงไหม มันไปจริงๆ มันไปโผล่ตรงนี้ มันมาโผล่ที่นี่ เพราะมันเชื่อ mutual exclusion เพราะมันสมมาตร มันเลยเชื่อ แต่ถ้ามันไม่สมมาตร มันจะ don't care ไม่สามารถคาดการณ์ได้ แล้วแต่ up to you เลย ตามสบาย จะขึ้นสองที่หรือจะขึ้นที่เดียวเรื่องของเธอ มันไม่สามารถคาดการณ์ได้ มันคาดการณ์ได้แค่โมเลกุลสมมาตร โอเค ดูโพยก่อน ดูโพยก่อนเฮ้ย จะจบแล้วเนี่ยว้ายสอนจบ สอนจบ สอนจบ อ่ะ ตั้งใจฟังอ่ะ มันจะจบเร็ว อันนี้ ทีนี้ถ้าเราไปอ่านหนังสือฟิสิกส์ เขาจะชอบใส่เป็นรูปนี้ ครูจะบอกว่าคนที่ใช้รามานอ่ะ ไม่ได้อยู่ตึกเรานะ อยู่ฟิสิกส์ state condensed matter พวก solid state physics อ่ะ จะใช้รามานเยอะ แล้วเขาเรียนลึกกว่าเราด้วย แต่เราเรียนแค่นี้แหละพอเลิกอ่ะ พวกเรียนอัญมณี เรียนเรื่องธาตุ เรื่องหิน เรื่องแร่ อะไรพวกเนี้ย รามานรู้สึก earth อะธรณีอะเขามีเครื่องด้วยนะ ในขณะที่เครื่องเรา